อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
เคลียร์ภารกิจ รับดาวชมพูแลก GK Showtime เคลียร์ยังไงไปชมกัน หลายคนเข้ามาถามกันเยอะมากนะครับ พี่ผมจะไปเอาดาวชมพูมาแลก Gold Showtime ได้ยังไงนะครับ สัปดาห์นี้แลกได้หรือเปล่ามีคนถามมาเยอะมาก สัปดาห์นี้ยังแลกไม่ได้ กิจกรรมจะเพิ่มเติมมาให้ในวันพฤหัสหน้า แต่เราสามารถเคลียร์รอไว้ได้นะครับ สัปดาห์นี้ก็เกือบได้ใช้คำว่าเกือบได้แล้วกัน เคลียร์ตรงไหนไปชมกันครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เข้ามาที่หน้า home ก่อนหน้าแรกเราของเรานะ เราคลิกเข้าไปตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ก่อนเปึ๊บปึ๊บ ไปไปผิดผิดอันผิดอันนี่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ แล้วก็เข้ามานี่เนี่ยเห็นปะวงวงไว้ให้ปั๊บคลิกเข้ามา พอคลิกเข้ามาก็คลิกเข้ามาตรงนี้ปึ๊บ เราจะเห็นนะครับ ถ้าเราอยากแลก GK ก็คืออันนี้เราต้องเคลียร์ภารกิจให้ครบ สิบ ภารกิจ เราถึงจะได้ที่แลก GK ไปนะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราเคลียร์ภารกิจครบเนี่ยนะครับ สิบสอง ภารกิจ เราจะได้ตัวที่อ่าแพ็คโดแพ็คโดเราจะได้ไปเปิดแพ็คโดการ์ดไฮไลท์โดนะครับ แลกแลกเอาโดแลกเอาโดได้เข้าใจปะอ่า และอันนี้ เราจะต้องคีชีตนะมาดูภารกิจบ้างครับ ภารกิจจะมีหลักๆมีอะไรบ้างนะครับ โดยภารกิจแรกนะครับที่ขึ้นมานะครับ ที่อยากจะเอาไปเอาการ์ดมาแลกให้อ่าของโดเนี่ยคือเคลียร์เราต้องเคลียร์เนี่ยมันจะเรียกมันจะรับนับว่าเป็นหนึ่งภารกิจนะนะครับเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งภารกิจนี่หนึ่งภารกิจนะ ก็คือเราต้องคีชีตก็คือไม่เสียประตูกับกิจกรรมทัวร์อีเวนต์ง่ายๆครับคลิกเข้ามาปุ๊บ อันไหนขึ้นว่าทัวร์อีเวนต์น่ะเนี่ยคลิกเข้ามาตรง เอ ไอ ก็ได้นะครับเล่นกับบอทนะครับนี่ตรงเนี้ยกิจกรรมเนี้ยเล่นยังไงก็ได้ห้ามเสียประตูนะครับสี่เกม ชนะบอทสี่เกมห้ามเสียประตู เราก็จะเสร็จเลยหนึ่งภารกิจนะครับรับเป็นหนึ่งภารกิจเนาะไปแบบทีละขั้นตอนสั้นๆช้าๆแต่เข้าใจกันทุกภารกิจเนาะนะครับอาจจะยาวหน่อยคลิปอาจจะยาวหน่อยป้าพอเสียขีดหนึ่งภารกิจมันก็จะบวกภารกิจให้อันนี้ก็จะเป็น object เหมือนกันนะถ้าเราเคลียร์ครบเก้าภารกิจเราก็จะได้พวกนี้ไปนะครับ มาอันนี้ถ้าเราเคลียร์ครบยี่สิบสองภารกิจเราก็จะได้อันนี้ไปนะนะครับ มาต่อไปเป็น วี เอส เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เล่นให้หมดทั้งหมดเก้าเกมผมบอกเลยง่ายๆ เอ ไอ นี่คือง่ายมากไม่ต้องไปเล่นกับบอทก็ได้ นะครับแบบว่าไม่ต้องเล่นกับบอทเก้าสิบนาทีก็ได้วิธีการเล่นง่ายๆก็คือเราเล่นกับบอทพี่แนะนำนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะเวลาเล่นเคลียร์กับบอท เอ ไอ มันจะนับหนึ่งก็คือเรามาเล่นอันนี้ครับคลิกเข้ามาตรงหน้า messi ตรงนี้ปึ๊บแล้วเลื่อนมาอันสุดท้ายนี่แล้วเล่นยิงเข้าปั๊บมันนับหนึ่งภารกิจเหมือนกันนะครับง่ายๆมันเป็น trick ของพี่นะนะครับไปลองทำกันตามกันดูนะก็แค่ชนะมันเก้าครั้งอะเล่นอันเมื่อกี้ชนะเก้าครั้งก็ได้แล้ว ปั๊บ อ่ะบอทเสร็จแล้วนะต่อไปเป็น clean sheet เหมือนกันครับในทัวร์อีเวนต์เหมือนกันแมตช์นะครับก็ อาจจะเป็นไอตัวที่มันขึ้นเนี่ยก็คือสังเกตง่ายๆถ้าตัวไหนมีรูปเนี้ยมันก็คืออยู่ในอีเวนต์นั้นเนี่ยเราก็มาเล่นก็ได้เนี่ยแต่ถ้าเป็นทัวร์อีเวนต์เนี่ยแนะนำว่าเล่นกับ เอ ไอ อันไหนขึ้นคำว่าทัวร์เนี่ยเนี่ยเล่นกับ เอ ไอ clean sheet ไปให้มันจบๆนะครับนี่ เนี่ย ง่ายๆชิวๆเคลียร์ไปนะครับ เคลียร์เสร็จปั๊บมันก็จะมีกิจกรรมนี้อีกนะครับไม่รู้ว่างงกันหรือเปล่านะขณะผมพูดผมก็แอบงงๆอยู่นะแต่ผมเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอ่ะแล้วก็อันนี้เล่นกับคนครับอ่ะ อันนี้เล่นกับคนสามตาอ่ะ สรุปสั้นๆแล้วกันนะครับผมจะสรุปให้นะสั้นๆเลยนะครับก็คือ เดี๋ยวสรุปสั้นๆให้นะก็คือเราต้องชนะบอท เอ ไอ เก้าครั้งเก็บ clean sheet ในโหมดทัวร์สองครั้งชนะโหมด พี วี พี หรือว่าเล่นกับคนอ่ะสามครั้งนะครับผมแล้วก็อ่าเก็บ clean sheet ในโหมดทัวร์อีกเป็นสี่ครั้งก็คือทั้งหมดอ่ะเก็บ clean sheet อ่ะทั้งหมดแค่สี่ครั้งจบสี่ครั้งอ่ะมันได้สองภารกิจเลยนะก็ประมาณนี้สัปดาห์นี้ถ้าเคลียร์หมดอ่ะมันจะได้เก้าทับสิบนะคือเราไม่ต้องมาถามพี่เพิ่มเติมนะว่าเอ้ยพี่จะทำยังไงให้ได้สิบสัปดาห์นี้จะไม่ได้สิบสัปดาห์นี้จะได้แค่เก้าสัปดาห์หน้าถึงจะแลกได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใครงงบ้าง ใครงงบ้างอ่ะถ้างงนะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวอธิบายง่ายๆเลยคือเราเล่นอันเนี้ยแต่พี่บอกเล่นอันนี้กี่เกมแล้วกัน ง่ายๆเลยฟังมาถึงตรงเนี้ยเล่นอันนี้สี่เกมโดยห้ามเสียประตูชนะด้วย สี่เกมห้ามเสียประตูนะครับถ้ามันรวมนับกับบอทอันนี้เราก็เล่นกับบอทไปแล้วประมาณสี่เกมใช่ปะแล้วเราต้องชนะบอททั้งหมดอ่ะเก้า เก้าครั้งใช่ปะแล้วเราก็มาเล่นอีกอันนี้อีกห้าเกม อันนี้อีกห้าเกมก็จะรวมเป็นเก้าอ่าอันนี้อีกห้าเกมก็รวมเป็นเก้าหาเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมกับคน นะครับกับคนคือชนะแค่สามครั้งเล่นโหมดไหนก็ได้ชนะสามครั้งไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรือว่าเล่นแรงนะครับก็นับน่าจะนับเหมือนกันนะแรง พี วี พี มันก็เหมือนกันแต่ถ้าจะให้ชัดเจนก็อันนี้แหละสามครั้งชนะสามครั้งก็คือเล่นกิจกรรมนี้ให้ผ่านสามครั้งก็จบแค่นั้นเลยครับสัปดาห์นี้ก็จะยังไม่ได้รับนะสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะสำหรับอ่าการแลกโกเนาะจะแลกได้สัปดาห์หน้าประมาณนี้ใครดูคลิปนี้จบก็น่าจะพอเข้าใจคร่าวๆนะสำหรับการเล่นกิจกรรมเคลียร์กิจกรรมเนาะก็น่าจะแลกกันได้ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าน่าจะแลกกันได้แล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมาทำคลิปบอกเนาะว่าทำอะไรยังไงโอเคใครชอบคลิปนี้คลิปสาระแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะ